คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้บ้างไหม ปวดท้องตอนตี 2แต่ไม่รู้จะปรึกษาใคร ลูกตัวร้อนเหมือนมีไข้มาหลายวัน อายุมากขึ้น นอนไม่ค่อยหลับ และถ้ามีความจำเป็นต้องไปหาหมอ แต่ติดปัญหาเหล่านี้ คุณจะทำอย่างไร
ถ้าไปหาหมอ หยุดงานก็ขาดรายได้
พ่อกับแม่จะพาไปหาหมอก็ไม่ยอมไป
แก่แล้วเจ็บป่วยมันเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องไปหาหรอกหมออะ
เวลาป่วยเนี่ยปู่ก็อยากจะไปหาหมอนะ แต่โรงพยาบาลเนี่ยมันอยู่ไกลเกิน
ถามว่าอยากตรวจสุขภาพไหมก็อยากตรวจนะ แต่ค่าใช้จ่ายสูงสูง
นี่คือบางส่วนจากหลายเหตุผลที่ทำให้คุณและคนไทยอีกจำนวนมาก อยากพบหมอแต่ไม่สะดวกที่จะไป คงจะดีถ้ามีหมออยู่ใกล้และอยู่ในมือถือของคุณ ใกล้มือหมอแอปพลิเคชันที่จะทำให้คุณและคนที่คุณรัก ใกล้กับหมอมากขึ้น ช่วยตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองได้เบื้องต้น โดยไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาล ใกล้มือหมอช่วยคัดกรองโรคได้เบื้องต้น โดยบอกความน่าจะเป็นของโรค จากอาการของคุณได้อัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมง ใกล้มือหมอช่วยให้คุณได้พูดคุยกับหมอผ่านระบบแชทเพียงส่งข้อความไว้ แล้วคุณหมอจะเข้ามาตอบคำถามให้กับคุณ ใกล้มือหมอจะช่วยประเมินสัญญาณชีพเบื้องต้น หากพบว่ามีความจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลทันที จะให้พิกัดและเบอร์ติดต่อโรงพยาบาลที่ใกล้คุณมากที่สุด ใกล้มือหมอช่วยให้คุณเข้าถึงข้อมูลโรคที่คุณกังวลได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง รวมถึงให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคต่างๆที่คุณสนใจ แอปพลิเคชันใกล้มือหมอจะทำให้คุณเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างรวดเร็วตลอด 24 ชั่วโมง ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปโรงพยาบาล ช่วยวิเคราะห์โรคจากอาการ ทำให้มีข้อมูลในการตัดสินใจในการรักษา คลายความกังวลให้คุณและคนที่คุณรักได้ วันนี้แอปพลิเคชันใกล้มือหมอ มียอดผู้ดาวน์โหลดมากกว่า 200,000 ดาวน์โหลด และมีผู้ใช้บริการมากกว่า 10,000 คนต่อวัน โหลดเถอะครับ รู้เร็ว รักษาเร็ว หายเร็ว อุ่นใจ มีผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาเหมือนมีหมออยู่ใกล้ๆ